ประโยคภาษาเยอรมันใช้ได้จริง Eine Minute in Deutsch. ฉันจะไปนอนแล้วนะ Ich gehe ins Bett. ฉันกำลังนอน Ich bin im Bett. ฉันกำลังจะไปโรงพยาบาล Ich gehe ins Krankenhaus. ฉันอยู่ที่โรงพยาบาล Ich bin im Krankenhaus. ฉันจะกลับบ้าน Ich gehe nach Hause. ฉันอยู่ที่บ้าน Ich bin zu Hause. ฉันจะขับรถไปในตัวเมือง Ich fahre in die Stadt. ฉันอยู่ในตัวเมือง Ich bin in der Stadt. ฉันกำลังจะไปสวน Ich gehe in den Garten. ฉันอยู่ในสวน Ich bin im Garten. ฉันกำลังจะเข้าไปในรถ Ich gehe ins Auto. ฉันอยู่ในรถ Ich bin im Auto. ฉันกำลังจะไปสวนสาธารณะ Ich gehe in den Park. ฉันอยู่ที่สวนสาธารณะ Ich bin im Park. ฉันบินไปสวิตเซอร์แลนด์ Ich fliege in die Schweiz. ฉันอาศัยอยู่ที่สวิตเซอร์แลนด์ Ich lebe in der Schweiz. ฉันจะไปสำนักงาน Ich gehe ins Büro. ฉันอยู่ที่สำนักงาน Ich bin im Büro. ฉันจะไปห้องครัว Ich gehe in die Küche. ฉันอยู่ห้องครัว Ich bin in der Küche. ฉันจะไปในป่า Ich gehe in den Wald. ฉันอยู่ในป่า Ich bin im Wald. แล้วพบกันใหม่ Bis gleich. Tschüss.